มีคนไปตั้งกระทู้ถามว่าทำไมเบลล่าไม่เคย
ในทันทีว่าทำไมไม่รับ เล่นละคร
เล่นละครกับพี่เป็นนางเอกพี่แอนมัน
แอนเลย
มันเกิดอะไรมีอะไรหรือเปล่า
นี้
ไม่มีอะไรพี่แอนอ่ะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้งแต่ว่าคือเหมือนด้วยระยะเวลาด้วยคิวหรือว่าปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกันเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะไม่มีอะไรเลยรักพี่แอนมากค่ะ
มีคนไปตั้งกระทู้ถามว่าทำไมเบลล่าไม่เคย
ในทันทีว่าทำไมไม่รับ เล่นละคร
เล่นละครกับพี่เป็นนางเอกพี่แอนมัน
แอนเลย
มันเกิดอะไรมีอะไรหรือเปล่า
นี้
ไม่มีอะไรคือความจริงประเด็นเนี้ยไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคือ
เออ เออเออ
เออ
ถ้าทุกคนได้ดูสัมภาษณ์เบลอะเบลก็คือจะพูดบ่อยมากๆว่าแบบเออพี่เบลไอยพี่แอนเป็นไอดอลของเบลแล้วก็เป็นแบบนักแสดงที่เบลชื่นชอบมากๆค่ะคือพี่แอนอะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้งแต่ว่าคือเหมือนด้วยระยะเวลาด้วยคิวหรือว่าปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกันแต่ว่าก็เชื่อว่าแบบยังไงก็จะได้เจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วในอนาคตอะค่ะ
อืมอืม เออ อืม เออ กลายกลายเป็นคนจับไปโยงมั่วซั่วแบบแบบเอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยรักพี่แอนมากค่ะ
เบลไม่ได้กลัวเข้าห้องดำใช่ไหมเวลา
<laughs> ไม่เออ
ค่ะ
เล่นละครกับพี่แอนอ่ะ
ไม่ได้กลัวเข้าห้องดำกับพี่แอนใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะคือเอาจริงๆถ้าได้มีโอกาสได้เล่นกับพี่แอนก็เหมือนได้ได้ทำงานร่วมกับไอดอลของเราเราก็อยากทำด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม เออเออ เออจริงๆที่ผ่านมามีการเคยเคยแบบทาบทามกันมาก่อน
ใช่ค่ะเคยคุยกันหนึ่งครั้งค่ะ
หลังจากนี้ถ้าติดต่อมาไม่ปฏิเสธแล้วไหม
คือถ้าคิวได้หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ
พอมีดราม่าขึ้นมาเกิดได้คุยกับพี่แอนบ้างไหมคะ
อ่า
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะคือน่าจะตอนที่เบลอยู่ต่างประเทศมั้งคะ
แต่เรากลัวไหมว่ากลัวจะมีคนเข้าใจผิดและเชื่อไปตามคอมเมนต์ที่แบบว่าโอ้โหไปแบบจับโยงนู่นนี่นั่น
ผมไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่แอนเป็นไอดอลเป็นไอดอลในด้านอย่างอะไรอย่างไรบ้างฮะ
ในด้านในด้านด้าน
โอ้ก็หลายๆอย่างเลยเรื่องการแสดงพี่แอนก็สุดยอดอยู่แล้วแล้วแบบมาเป็นผู้จัดอีกอะไรอย่างเงี้ยเบลจะบอกว่าตอนที่เบลเรียนโทอ่ะเบลทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทพี่แอน
อืม อ๋อ
เป็นเล่มจบของเบลค่ะ
เออเออก็คือได้ไปศึกษา
ใช่ค่ะ
ศึกษาเกี่ยวกับบริษัทเขาด้วยเออ
ใช่ค่ะ
แต่เบล
แต่ว่าแต่แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันสักทีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เบลก็เชื่อใช่ไหมว่าพี่แอนจะเข้าใจนะตอนนั้นที่เราแบบปฏิเสธไปว่าคิวมันไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
พี่แอนเข้าใจค่ะเพราะว่าพี่แอนก็ทำงานตรงนี้มานานแล้วก็เหมือนอยู่วงการเดียวกันนะเนาะก็เออแบบเข้าใจปัจจัยหลายๆ
อืม อืม
อืมไหนลองคาดคะเนซิว่าถ้าเบลล่าต้องร่วมงานกับพี่แอนทองประสมที่เป็นผู้จัดจะเป็นแบบ
อย่างค่ะ คาดคะเน
บทบาทไหนคะ
ไหนเวอร์ชั่นไหน
โอ้โห
เออ
ให้พี่แอนเขาเสนอเลยค่ะ
<laughs> หรือหรือ
เบลไม่กล้าพูดหรอก
หรือเราต้องขายเราต้อง
แต่
present ตัวเองออกไปไหมว่าเออหนูมีดีนะคะพี่แอน
<laughs>
เออ
โอ้ยเล่นได้หมดค่ะ
เออ
แต่แต่เคยเห็นละครพี่แอนแต่ละเรื่องก็คือ
เออ
เข้มข้น
เออ
เอาจริงๆคือถ้าได้เล่นมันก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของตัวเองอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
เออ
แต่เบลก็เคยแบบได้ยินแบบขนานนามของพี่แอนใช่ไหมว่าเนียบทุกอย่างอะไรเงี้ย
ก็ดีแล้วเราจะได้เก่งไง
เออ
<laughs> สู้ได้ไม่ให้เรื่องอะไรนะแบบแบบ
พร้อม
รับมือได้พร้อมเลย
เอาเป็นว่าเตรียมใจเหรอไม่ใช่เออเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมให้พร้อมแบบทุกด้านละกันนะคะ
เออ เออ เออเออ
อาจจะต้องเคลียร์คิวแบบทุกอย่าง
ซึ่งแฟนๆก็รอนะรอรอแบบ
แฟนๆรอแล้วนะอ่า
รอตั้งตารอ
ค่ะก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ค่ะ
เอ้
อ่
ย
อยากอยากให้เบลบอกกับแฟนๆบางคนที่เขาแบบแบ่งกันเป็นพรรคเป็น
า
เออ
พวกเนี้ย
อาจจะแบบแต่ง
เออ
โอ
คิดมากไปคิด้มากไปแทนเรา
มันดราม่า
ไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะคือเหมือนเราก็เป็นทั้งแบบนักแสดงร่วมช่องแล้วก็อยู่สังกัดเดียวกันด้วยยังไงก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะ
love พี่แอนเนาะ
love พี่แอนมากค่ะ
แล้วพี่แอนค่ะ นานแค่ไหนเบลระยะการทำเตรียมเตรียมงานปั้นหุ่
ตอนตอนเก็บงาน
โหเบลคิดว่าคืออ่าตอนที่เบลได้เริ่มเข้ามาแล้วอะนะคะคือประมาณประมาณครึ่งปีได้ค่ะคือทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าเอ่อระยะเวลาในการคุยหรือว่าการเตรียมงานเนี่ยคือนานมากคือ
น
อืม
แบบสองปีได้มั้งคะ
เออ
เห็นว่าตอนไปทำมันยุ่งยากมากเลือกลูกตาเยอะมากใช่ไหมเบล
ยากค่ะ แล้วก็ต้องเอ่อเหมือนก็คุยกันว่าเราจะยืนแบบโพสท่าไหนหรือใส่ชุดอะไรเครื่องประดับแบบไหนที่จะพอดีที่สุดในการที่ตัวหุ่นของเราจะได้ไปทั่วโลกแล้วเราก็ไม่ใช่แค่เป็นตัว
เออ อืม
character หรือตัวละครเท่านั้นจากบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันเป็นการ present ถึงความเป็นไทยได้ใส่ชุดไทยแล้วก็ได้ present ความเป็นไทยออกไปให้ทั่วโลกด้วยอะค่ะเพราะว่าคือก็มีจองไปหลายประเทศแล้วมีไปแบบลอนดอนไปจีนไปไต้หวันแล้วก็หลายๆประเทศค่ะ
เขาต้องเดินสายเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตัวไม่ได้ไปส่งหุ่นไปค่ะคือตอนแรกได้เห็นเป็นรูปก่อนก็รูปก็รู้สึกว่าเหมือนแล้วแต่พอได้มาเห็นตัวจริงของหุ่นอะนะคะคือ
เออ
detail รายละเอียดอะไรต่างๆคือมันใช่มากแล้วเบลก็คือไปยืนจ้องเหมือนจ้องตัวเองอยู่แล้วแบบตาเหมือนมากอะไรเหมือนมากคือแบบไรผมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหมดเลยคือแบบดีใจมากๆ
เออ
เขาบอกว่าเหมือน
เลยค่ะ
ยันเส้นเลือดอ่ะยันเส้นเลือดนี่มันจริงไหมคะ
ยันเส้นเลือดใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมีการมาเก็บงานที่ไทยต่อด้วยในเรื่องของแบบสีผิวอะไรอย่างเงี้ยเบลก็คือได้มายืนเทียบกับหุ่นอีกรอบหนึ่งที่ไทยด้วยค่ะ
อ่ะ
ยิ่งยิ่งเขามีการ request ก่อนที่
จะเห็นหุ่นด้วย
หุ่นจะปั้นขึ้นมาอีกเบลรู้สึกภูมิใจไหมว่าเฮ้ยเราได้เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยที่เราได้ส่งออกความแบบภาคภูมิใจของเราออกไป
ค่ะ ภูมิใจแน่นอนค่ะแล้วก็ดีใจมากขึ้นด้วยที่เอ่อเป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยด้วยเพราะว่าเป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยหุ่นแรกด้วยค่ะ
มันมันยิ่งกว่าการเอา คือเบลล่าไปก็คือความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลก
ใช่ค่ะก็คือเหมือนคนก็จะได้รู้จักเบลมากขึ้นในฐานะนักแสดงแล้วก็ได้รู้จักเอ่อชุดไทยและความเป็นไทยด้วยผ่านหุ่นขี้ผึ้งของเรา
อืม ที่สำคัญผลงานของเราก็อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะก็เพราะว่าเอ่อได้แรงบันดาลใจก็คือจากบุพเพสันนิวาสนั่นแหละค่ะ
เออ
ในมุมมองของเราจริงๆแล้วการที่คนคนหนึ่งจะมีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองจะต้องเป็นคนยังไงอะพี่เบล
<laughs> จะต้องไปทนยังไงเหรอคะก็เอ่ม ไม่กล้าพูด <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำออกไปมากๆแล้วก็ ผลงานเอ่อละครชิ้นเนี้ยมันได้รับ เอ่อความสำเร็จประสบความสำเร็จไปไม่ใช่แค่ไทยแต่เป็นทั่วโลกด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้มาดามซูโซ่รู้สึกว่าอยากจะมีแบบหุ่นขี้ผึ้งที่เป็นของเบลเป็น character ของเบลค่ะ